สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เจ้า royal alloy กันนะครับผม รถคันนี้ก็ ไม่ค่อย เห็น ครับไม่ค่อยมีครับมาถ่ายน้ำมันเครื่อง ปีละครั้งก็ไม่มีนะครับ หม้อทองอ่างจะอยู่ตรงนี้นะครับผม อยู่ข้างท่อไอเสียนะครับ เป็นบล็อกเบอร์17นะครับ ถอดออกมาก็มีสปริงนะครับผม แล้วก็ ไส้กรองนะครับ อยู่ในชุดของมันแบบนี้นะครับผม ศูนย์บริการก็ไม่ค่อยจะมีนะครับเพราะว่ารถซื้อ มาจากต่างจังหวัดนะครับ ก็ไม่ค่อยมีศูนย์บริการเท่าไหร่ เดี๋ยวเรารอให้น้ำมันเครื่องไหลออกหมดก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นการถ่ายน้ำมันเครื่องรอบแรกนะครับผม ของ royal alloy คันนี้ครับ ไม่ใช่ Royal Enfield นะครับเพราะว่าคล้ายๆกันนะครับ ก็มาเลือกคันนี้ก็ใช้น้ำมันเครื่อง1 ลิตรนะครับผม เราก็เอาคาร์ตอนครับมาเติมครับ ใช้คาร์ตอนครับ หล่อลื่นดีมากนะครับผม ก็ น้ำมันเครื่องไหลหมดแล้วก็ปิดนะครับคราวนี้ ปิดแอ่งกระทะ ว้าย
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องกับเปลี่ยนยางนอก
เอาล้างบ่ โอเค แป๊บเดียวเลย เรียบร้อยครับเราก็มาเติมครับรูน้ำมันเครื่องก็อยู่ ด้านในมากนะครับผม ใช้กรวย ยาวๆนะครับ
กำลังกดนะครับกำลัง
โอเค ก็เรียบร้อยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ